ผักล็อตนี้งามมากเลยค่ะทุกคน หวานกรอบอร่อยกว่างวดที่แล้วนะคะ เพราะว่าน้องไม่โดนฝนนะคะ ดูสิคะ ใบใหญ่มากๆ อันนี้ก็กำลังห่อนะคะ mini cos mini cos ของเราน่ากินมากเลย มานะคะ ตอนนี้ผักของเรานะคะ เริ่มเก็บได้แล้วนะคะล็อตที่2นะคะ ใครสนใจมาเยี่ยมชมได้เลยนะคะ อยู่ที่บ้านสวนลุงสมิธนะคะ ตอนเช้าได้เห็นผัก แล้วมันสดชื่นค่ะทุกคน อันนี้บัตเตอร์นะคะ บัตเตอร์ก็กำลังห่อ อันนี้ green cos อันนี้ red cos นะคะ red cos ก็จะมีรสชาติที่มัน อันนี้ red ปัตตาเวียนะคะ บางคนบอก red cos ทำไมมีรสขมนะคะ มันเป็นรสชาติเฉพาะของเขานะคะ ของ red cos ก็จะมีรสออกไปทางขมนิดๆนะคะ แต่สำหรับคนที่ชอบมีรสชาติขมๆหน่อยก็จะชอบทานนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้บัตเตอร์ค่ะ กินกับสเต็กนะคะ กินเป็นสลัดอร่อยมากๆเลยนะคะตอนนี้ผักไทยของเราก็เริ่มโตแล้ว อันนี้เป็นกวางตุ้งดอกนะคะ โตน้องงามมากๆเลย แล้วก็มาสะระแหน่นะคะ อันนี้เราจะปลูกผสมกันไปเลยนะคะ อันนี้ผักชีไทยนะคะ ผักชีไทย เริ่มจะเก็บได้แล้วนะคะ ใครอยากกินกับเมี่ยงกับอะไรนะคะ ก็มาชมที่สวนได้นะคะ หรือว่าใครอยากจะให้ส่งนะคะ ถ้าใกล้ๆเราก็ส่งให้ฟรีนะคะ 50 บาท 100ก็ส่งนะคะ ผักชีไทยของเราสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเรียกว่า ผักกาดฮีนบ้านเรานะคะ จะมีรสแบบว่าขึ้นจมูกเหมือนไอ้นี่นะคะ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ วาซาบินะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ เมื่อวานครูเพิ่งจะทำเชือกนะคะ ให้เขาปีนขึ้นไปนะคะ กำลังมีดอกเลย อันนี้แตงกวานะคะ แตงกวา แตงกวาก็กำลังโต เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ได้กินแตงกวาแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งทำเสร็จ สดๆร้อนๆนะคะ วันนี้พาชมสวนแล้วนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากดูก็อยากชมสวนก็มาได้เลยนะคะ ที่ฟาร์มบ้านสวนลุงสมิธออร์แกนิกฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ